เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกาชานะครับเป็นการสั่งลาเจ็ดปีที่แบบว่าสมน้ำสมเนื้อสุดๆไปเลยนะครับนะผมก็ตัวเกมนะครับให้เราทำ mission จริงๆ mission นี้มันมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็ไม่ถึงอาจจะมาตั้งแต่ part หนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือเราก็สะสมตั๋วมาเรื่อยๆนะครับจนครบห้าสิบใบนะครับเราก็มาเปิดนะครับโดยความพิเศษของตู้นี้คือการที่เราจะการันตี สาม แอล อาร์ เลยนะครับต้องบอกว่าการันตี สาม แอล อาร์ เลยแต่ <laughs> คุณจะได้ตัวอะไรนั้นก็ไม่มีใครรู้นะครับอยู่ที่ดวงของคุณนะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆที่เปิดไปแล้วนะครับก็จะได้ตัวที่ต้องการนะครับส่วนผมว่าถามผมว่าอยากได้อะไรดีในตู้นี้ผมขอโกคูกับฮิโตะหน้าตู้เลย <laughs> อยากได้มาเล่นนะฮะเออนะครับผมแล้วก็จริงๆขอไม่ซ้ำ ขอไม่ซ้ำอ่ะพอแล้วดีใจแล้วไม่ซ้ำก็ดีใจแล้วนะฮะผมก็มาเปิดเลยนะห้าสิบใบน่าจะ น่าจะยาวไหมไม่รู้ยาวว่าไม่รู้แต่ก็ลุยมา มาเลย ขอแบบ แอล อาร์ ไปตับปลายได้ไหมเออ เอาโหโกคู ไม่คิดจะบินใครเลยหรือเอออู้ คือมันการันตีอยู่แล้วไงถูกไหมเออแต่แบบอือหือ ไม่คิดจะบินบินบงบินอะไรมั่งเลยหรือไง ไปครับ เฮ้ยโหเมื่อกี้ผมรู้ว่ามันจะแบบจะเฟดไปเลยนะ มันลุ้นก็ว่าเราจะได้ตัวอะไรแบบว่าเฮ้ยโอ้โห เอ อาร์ ออกไวนะแต่แบบโอ้โหตัวนี้ผมได้หลายตัวแล้วอะนะครับผมป่าเบลผมได้หลายตัวแล้ว นะฮะโอ้โหตัวอื่นมึงจี้ เฮ้ยโอ้โหได้แล้วครับ แอล อาร์ โผล่มาก่อนดิให้แบบชื่นใจอะแบบหลุดเลทอะไรแบบนี้มีไหม ไม่ใช่แบบว่าเอาการันตีอย่างเดียวเลย เนาะคือแบบ ไม่ใช่การันตีนะเว้ยเฮ้ย โอ้โห ตายตาย การันตีแน่นอนครับทรงนี้ เฮ้ย เอส อาร์ อีกแล้วครับ เอส อาร์ แล้วเป็นโอ้โหมันตัวมันตัวรุ่นเก่าอ่ะเพื่อน โอ้ย ผมว่าซ้ำแน่นอนมาทรงนี้ ทรงซ้ำนะครับทรงนี้ <laughs> เฮ้ยหลุดเลทมึงดิเร็ว หลุดเลทหน่อยมา หลุดเลทไอ้ หลุดเลทเฮ้ยหลุดเลท โอ้ยไม่หลุดเลทเลย อืมนิ่ง ขออย่าซ้ำนะ ขออย่างเดียวนะเว้ย ขออย่าซ้ำนะครับผม ขอ แอล อาร์ อย่าซ้ำเป็นพอแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้ย ลุงแล้วมั้งเนี่ย ต้องถามว่าลุงแล้วนะครับสำหรับบูดูกลืนพิกโลนะฮะ ใกล้ยังวะ ตื่นเต้นวะ พอใกล้แล้วก็ตื่นเต้นนะ โอ้ ไอตัวนี้มัน มัน อี ซี เอ ไปหรือยังวะจำไม่ได้นะฮะ แต่เป็น เอ อาร์ ที่แบบตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยนะครับผม เฮ้ย ไม่นะ ไม่มีหลุดเลทเลยเหรอ ตัวอะไรครับ เรามาดูครับว่า แอล อาร์ ตัวแรกที่ผมจะได้คือตัวอะไรครับ อือหือ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย <laughs> เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยหลุดเลทมึงดิ โอ้ห้าสิบตัวไม่หลุดเลทเลยอ่ะ โอ้ มา ท่านวิทย์ ท่านวิทย์แม่งมีแต่ตัวโกงจริงครับ เอ็น อาร์ อย่าไปหวังนะครับ อย่าไปหวังเยอะ มาลุ้นครับเร็วขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือ ขอแบบตัวเฮ้ย หลุดเลทหน่อยเร็ว ผมเสี่ยวได้ตัว แอล อาร์ แบบ ไอ้สามเกอร์ที่มัน เขาเรียกว่าที่มันกำลังเข้ามาในเซิร์ฟ Japan ตัวนี้ผมกลัวมากเลย ผมไม่อยากได้ ผมเสี่ยวได้มากเลย แล้วก็ไอ้โบลี่ คุณเชื่อไหมว่าผมจะได้โบลี่ ไอ้โบลี่สีเหลืองอะคอยดูมั้ยว่ากูโดนแน่เลย ยังไง ยังไง เฮ้ย ดูที่หลุดมาหน่อย ถ้าเกิด แอล อาร์ โผล่มานี่ ชัดเจนนะครับว่าแม่งคงจะการันตีแล้วล่ะ ยังไง เฮ้ย ไม่หลุดเลทเลยเหรอ โอ้ นี่ไงเอ้ย โอ้โห จำไม่ได้แล้ว ตัวโคตรเก่าเลย อืม เฮ้ย ไม่ทำวะ ไม่ซ้ำนะครับ โอเค เออ จีฟีดโอเคได้ซ้ำหนึ่งตัวแล้ว โอเค สองตัวมาลุ้นกัน ขอตัวที่ไม่เคยได้เว้ย โอเค จีฟีดมาแล้ว มาแล้ว จีฟีดอีกตัวนึงมา โอ้ซ้ำโอ้เอ้ยซ้ำปะวะ เซิร์ฟ global โอ้มึงไม่ โอ้โห โอ้โหไม่อยากได้เลยอ่ะสิบเจ็ดมันมันอยู่กับทีมเฉพาะไปอ่ะ โอ้ยแต่มึงเอาเจฟีมไก่กูเล่นเลยนะเมื่อกี้ โอเคครับ ขอไม่ซ้ำไม่ซ้ำมา โอ้ เฮ้ยเจฟีครับ จบเลยครับเพื่อนๆ โอ้โคตรเซ็งเลยอ่ะ <laughs> ถือว่าเกลือนะสำหรับผมนี่ผมมองว่า มีแค่เจฟีตัวใหม่นะที่ได้ครับ ตัวอื่น ตัวอื่นผมมองว่า กลัวหมดเลยนะครับเมื่อกี้มันเพลงอ่าเพลงลิขสิทธิ์ขึ้นนะเปิดไม่ได้นะเซ็งโอ้ยก็ต้องบอกว่า <laughs> แต่ก็ถามว่าดูดีกว่าเซิร์ฟเจแปนไหมก็ก็ดูดีนะแต่แบบเกลือตัวละครที่ได้มาคือมองว่ารอ อี ซี เอ อย่างเดียวเลยถึงจะมีสิทธิ์กลับมาพังงาดนะครับตัวที่ผมมองว่าใช้งานได้ก็มีเจฟีสีเหลืองนั่นแหละแล้วก็สิบอืมสิบเจ็ดหรอไม่มั่นใจว่าสิบเจ็ดจัดได้ไหมนะครับก็มันค่อนข้างเล่นลำบากกันเนาะก็โอ้โห โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็แอบเซ็งนิดนึงนะคือแบบ โอ้ยโกคูฮิโตะมึงจะโชว์หน้าทำไมเนี่ยไม่ออกมานะครับผมก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครได้ตัวอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็เป็นแบบตู้การันตี แอล อาร์ เนาะเออมันแต่ แอล อาร์ มันก็เยอะจริงๆอ่ะนะครับก็ไปลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผมก็เป็นว่านะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม